แอล สองพันสี่ นะครับยี่ห้อ ROYAL นะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับของใหม่หมื่น หมื่นหกหมื่นเจ็ดนะประมาณนี้นะฮะแต่มือสองราคาถูกกว่ามากๆนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ กำลังขับประมาณผมจำไม่ได้เยอะประมาณสี่ร้อยวัตต์มั้งที่แปดโอห์มต่อข้างนะครับ โหลดได้ถึงสองโอห์มนะครับตัวนี้น้ำหนักเยอะมากนะครับ ขออนุญาตไม่แกะด้านในนะครับเพราะว่ายังใหม่อยู่นะ อ่า มาดูด้านหลังนะครับอันนี้ริ้วรอยก็ตาม แมวข่วนนิดหน่อย อ่าด้านหลังนะครับ มีโหมดสามโหมดนะครับสเตอริโอ parallel แล้วก็ bridge นะครับ bridge ด้านไหนก็ได้นะครับแจ็คเสียบได้สองรูสองอย่างนะครับเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้หรือ ที เอส ก็ได้ครับ ที อาร์ เอส ก็ได้ ที เอส ก็ได้เนาะ แนะนำให้เป็นสเตอริโอดีกว่านะครับต่อลักษณะการต่อสายนะครับถ้าเป็นแจ็ค นะครับบวกลบกาวอ่าอันนี้ เอ็กซ์ แอล อาร์ บวกลบกาวเหมือนกันนะครับ แล้วช่อง output อ่ามี ดำแดงเป็นตัวแบบหมุนๆนะครับแล้วก็เป็น speakon นะครับตรงกลางเป็นลักษณะของ bridge นะครับ อืม โอเคนะฮะอ่าเดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องกัน นะนี่ผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยเปิดเครื่องปุ๊บ อ่าเครื่องติดปุ๊บอ่าสนัททำงาน protect ตัดเรียบร้อยก็จะขึ้น protect ตัดเรียบร้อยจะขึ้น on ลักษณะประมาณนี้นะ นี่นะครับ ก็เช็ค volume ตอนนี้ผมต่อเป็นแบบ parallel ไว้อยู่นะฮะ parallel ต่อเอา input channel หนึ่งแต่เอาใช้ output channel สองนะครับ
เสียงของคำว่ารัก
parallel มันมีหลายแบบนะครับบางทีบางรุ่นกด parallel ปุ๊บหมุนอิสระได้เลย อ่าอยากเพิ่ม channel หนึ่งก็หมุน channel หนึ่งอยากเพิ่ม channel สองก็หมุน channel สองนะครับแต่เครื่องนี้ กด parallel ปุ๊บคุมแค่ channel หนึ่ง channel เดียว channel เนาะ channel สองไม่ต้องใช้นะครับ
แต่ลึกๆเธอรู้ว่าเธอมีใคร วันที่เธอปล่อยมือ
เนี่ยไฟเริ่มมาแล้ว
ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหยด
อันนี้ผมเปิด เบามากเลยนะเนี่ย แต่เสียงออกมาแรงมากนะครับ
ไปได้ไหมอย่าทำอย่างนี้ได้
อ่าเดี๋ยวผมลองเช็คไฟนะครับ ไฟสัญญาณด้านหน้าเนาะ ผมเอาสายลำโพงออกก่อนเดี๋ยวมันจะดังเกินนะครับเดี๋ยวข้างบ้านว่า อ่านี่นะครับ เช็คโอเคไฟมาปกติเท่ากันทั้งสองข้างครับตัวนี้ สนใจติดต่อได้นะครับสิบแปดขับสิบแปดได้ครับข้างละสองก็ได้นะครับ อ่าเห็นเห็นพวกเอ่อทีมงานเอาไปใช้นะฮะ ตัวนี้พวกฝากขายนะครับใช้กับงานคาราโอเกะนะครับ ขับแค่ แกเอาไปขับแค่สิบห้า sub bass สิบห้าข้างละสองครับ แล้วก็กลางแหลมสิบห้าข้างละสองอ่าใช้ตัวเดียวออกงานได้เลยนะครับตัวนี้นะ แล้วแต่วิธีการต่อของเรานะครับจะต่อแบบไหนนะครับ หรือจะเอาพร้อม rack ด้วยกันนะครับ rack ก็บวกอีก สองพัน อ่าพัดลมแรงนะครับแรงมาก แรงแต่เสียงไม่ดังนะครับ อืมไม่ ยี่ห้อนี้คือพัดลมแรงเสียงพัดลมก็ดังเบาไม่เหมือน บางยี่ห้ออันนั้นพัดลมแรงแรงจริงครับแต่ก็เสียงก็แรงด้วย นะครับ โอเคสนใจติดต่อได้นะครับผมอ่านี่นะฮะ ไฟขึ้นปกตินะครับอันนี้ผมเปิดมาแค่นิดเดียวเนาะ อ่าครับอันนี้เช็คไฟนะครับ ไฟเป็นรูปหยดน้ำสวยครับ อ่าก็มีเปอร์เซ็นต์บอกเนาะจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ แล้ว max นะครับ max ก็คือสัญญาณมันคลิปแล้วนะครับ ไม่ควรเกิดให้สัญญาณแดงเนาะ อ่านี่นะครับอ่ามาดูปิดครับ ปิดความจริงเราวิธีการปิด power amp ก็คือเราต้องหมุน volume ลงให้สุดนะครับ เฉพาะบางยี่ห้อนะครับบางทีไม่หมุน volume ลงปิดปุ๊บพังเลยนะครับ อืมแต่ถ้ายี่ห้อดีๆนะครับ ดีๆบางทีผมออกงานเนี่ยผมผมไม่ปิดหรอก volume นะครับปิดสวิตช์เลย เออ พอเวลาเวลามา run งานอีกทีนึงก็เปิดสวิตช์เลย ตั้ง volume ไว้เหมือนเดิมอ่าเครื่องก็ทำงานปกตินะครับ อืม แอมประกอบไทยบางบางค่ายนะครับ เปิดสวิตช์อยู่อ่าแต่หมุน volume ไม่สุดนะครับถอดสายสัญญาณหลังก็พังแล้วครับ ถอดแล้วเสียบก็พังเนาะ ฉะนั้นระบบ protect เขาไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ลองดูยี่ห้อนี้นะ หนักมากอ่าใครที่ สนใจของหนักๆนะครับ ทักมาได้นะจ๊ะ